สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ Queen Pets ผลิตภัณฑ์ที่คิดค้นขึ้นโดยสัตวแพทย์ควินเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบจากวัตถุดิบธรรมชาติที่อ่อนโยน เพื่อการบำรุงขนและผิวหนังของสัตว์เลี้ยง โดยไม่ทิ้งสารตกค้าง และไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ปราศจากสารซักฟอกซัลเฟต และสารกันเสียพาราเบน มีสารออร์แกนิกสกัดจากพืชเพื่อการบำรุงขนและผิวหนังอย่างเต็มที่ และให้กลิ่นหอมจากธรรมชาติ ผลิตภัณฑ์ควินไม่ใส่สารเติมสี น้ำหอมสังเคราะห์ หรือสารเคมีรุนแรง จึงไม่ก่อให้เกิดอาการระคายเคืองต่อตา และไม่ก่อให้เกิดการแพ้ มี ห้า สูตร ห้า กลิ่น สูตรข้าวหอม สูตรมะลิ สูตรชาเขียว สูตรดอกปีบ และสูตรเมลอน ครบพร้อมส่ง หาซื้อตอนนี้ได้ที่ Tops Supermarket หรือที่ ไลน์ Queen Pets Facebook และ ไอ จี Queen Pets ผลิตภัณฑ์ควิน ผลิตภัณฑ์ที่สัตว์เลี้ยงทุกตัวใช้แล้วมีความสุข เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เก้าร้อยเก้าสิบแปด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า หนึ่งพัน ในที่สุด เราก็เก็บออมเงินจนครบพอดีเป๊ะเลย วันนี้แหละ วันที่ความฝันของเราจะกลายเป็นจริง ไหนดูสิ กี่โมงแล้ว อืมสิบโมงแล้ว ร้านน่าจะเปิดแล้วล่ะ ว่าไงหนูเชลซี เก็บตังค์ครบหรือยัง แวะมาทุกอาทิตย์เลยนะ เก็บตังค์ครบแล้วจ้า หนูตื่นเช้ามาปุ๊บ ก็ตรงดิ่งมาที่นี่เลยเนี่ย ตื่นเต้นมากเลยค่ะ หนูขอเดินดูก่อนนะ จ้า เชิญตามสบายเลยจ้าคนเก่ง หมาน้อย อืม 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 เฮ้ย น่ารักจัง ตัวนี้แหละ มาอยู่กับเรานะ เจ้าปุกปุยน้อย หนูเอาตัวนี้ค่ะ ได้สิคะ แหมหนูนี่ตาถึงจริงๆเลยนะ ตัวนี้เป็นผู้หญิง เพิ่งมาใหม่เมื่อเช้านี้เอง ตัวอ้วนกลมดิก กินเก่ง ร่าเริง และซนที่สุดในบรรดาเพื่อนฝูงทั้งหมดเลยเนี่ย <laughs> จริงหรอคะ น่ารักน่าชังเชียว อ่ะ พี่แถมลูกบอลให้ไปพิเศษเลยจ้า เอาไว้ให้น้องหนูน้อยเขาเล่นนะ เขาจะได้ไม่เหงา แล้วเชลซีคิดชื่อให้เขาไว้หรือยังจ๊ะ คิดแล้วค่ะ คิดเมื่อกี้นี้เองเลย เจ้าหนูแฮมสเตอร์ตัวนี้ จะมีชื่อว่า เจ้าหนูปุกปุยค่ะ หู ชื่อน่ารักจัง ดูแลเขาดีๆล่ะ แล้วไว้กลับมาซื้อเพื่อนแฮมสเตอร์เพิ่มไปเป็นเพื่อนเจ้าหนูปุกปุยอีกนะ <laughs> จ้า ไว้หนูจะแวะมาเที่ยวใหม่นะคะ บ๊ายบาย ไหนดูสิ คืนนี้จะใส่รองเท้าคู่ไหนไปงานปาร์ตี้ดี อืม เอ๊ ชุดไหนดีเนาะ หู ไม่เคยเห็นกล่องนี้เลย นี่ต้องเป็นรองเท้าใหม่ที่สกิปเปอร์ซื้อมาแน่เลย ไหนดูสิ เชลซี นี่อะไร ฮะ นี่อะไรเนี่ย อ๋อ นั่นเจ้าหนูปุกปุยของหนูเองค่ะ เชลซี ไปเอามันมาจากไหนเนี่ย ก็ซื้อมาจากร้านขายสัตว์เลี้ยงยังไงล่ะ แล้วนี่พ่อกับแม่รู้ไหมเนี่ย ยังค่ะ แล้วพี่บาร์บี้จะไปฟ้องพ่อกับแม่ไหมอะ เชลซี เชลซีจะอยู่ๆเอาแฮมสเตอร์มาเลี้ยงโดยไม่ขออนุญาตหรือไม่บอกไม่กล่าวให้พ่อแม่รู้ก่อนไม่ได้นะ เฮ้ย หนูก็เคยขอพ่อกับแม่ไปแล้วอะแต่พ่อกับแม่ก็บอกว่ายังไม่อนุญาตยังไม่อนุญาตถามกี่ทีก็ไม่เคยอนุญาตแล้วเมื่อไหร่หนูจะได้เลี้ยงล่ะคะ เออ อืม มันก็จริงนะ แต่ว่า ตอนนี้เนี่ย เมื่อเชลซีเอามันมาเลี้ยงแล้วอะมันก็หมายความว่าเชลซีจะต้องเลี้ยงดู เอาใจใส่มันด้วย ไม่ใช่เอามันมาใส่ไว้ในกล่องรองเท้าอย่างนี้ มันจำเป็นจะต้องมีน้ำนะ มีอาหาร และมีวงล้อหมุนให้มันได้วิ่งเล่นด้วย คือมันจำเป็นจะต้องมีกรงดีๆ ให้อาศัยอยู่ในนั้นอย่างปลอดภัยอ่ะ หนูเองอ่ะ ก็อยากจะมีกรงให้มันอยู่นะ แต่หนูมีตังค์ไม่พอน่ะ แล้วอีกอย่าง พ่อกับแม่ก็ชอบเข้ามาจัดห้องให้หนูอยู่บ่อยๆ ถ้าเอาเจ้าหนูปุกปุยไว้ในกรงอ่ะ พ่อกับแม่ก็ต้องเห็นกรงแน่นอน แต่ไว้ในกล่องรองเท้าอย่างนี้ ตั้งไว้เนียนๆ พ่อกับแม่ก็ไม่มาเปิดดูหรอก โอ๊ย เชลซีไม่น่าซื้อเจ้าหนูแฮมสเตอร์ตัวนี้มาเลยน่ะ เชลซีรู้ใช่ไหม ว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิต แล้วตอนนี้เนี่ย ชีวิตของมันทั้งชีวิตจะเป็นจะตายก็ขึ้นอยู่กับความรับผิดชอบของเชลซีในการที่จะเลี้ยงดูมัน ใช่ หนูรู้ หนูเข้าใจ ไม่อะเชลซีไม่เข้าใจหรอก เพราะเชลซียังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการจะเลี้ยงดูสิ่งมีชีวิตน่ะ จะต้องอาศัยความรับผิดชอบ และเงินด้วยนะ ไม่ใช่แค่เงินค่าตัวมันเท่านั้นนะ แต่ต้องมีค่าอาหาร ค่ากรง ค่าของเล่น ของขบเคี้ยว และถ้ามันป่วยด้วยล่ะ ก็ต้องมีค่ารักษาอีก เชลซีเข้าใจไหมเนี่ย แต่หนูตั้งใจเก็บเงินนานมากเลยนะคะพี่บาร์บี้ กว่าจะเก็บเงินได้จนครบเพื่อที่จะซื้อเจ้าหนูปุกปุยนี้มาได้น่ะ หนูทนไม่ไหวต่อไปหรอกนะคะ ที่จะเก็บเงินต่อไปเรื่อยๆอีกให้เยอะจนพอสำหรับค่าอาหาร กรง หรือว่าค่ารักษาอะไรนั่นด้วยอ่ะ หนูอยากได้มันมากจริงๆค่ะ เชลซี พี่จะบอกอะไรให้นะ ถ้าเชลซีเอามันกลับไปคืนเจ้าของร้านตอนนี้ พี่จะไม่บอกเรื่องนี้กับพ่อกับแม่ พี่จะถือซะว่ามันไม่ได้เคยเกิดขึ้นเลย โอเคไหม ไม่ค่ะ ไม่มีทางอ่ะ หนูจะไม่พาเจ้าหนูปุกปุยไปคืนหรอกนะคะ เอาเถอะเอาเถอะ เรื่องนี้ค่อยว่ากันละกัน พี่ต้องรีบไปก่อนแล้ว พี่ต้องเตรียมตัวสำหรับงานปาร์ตี้คืนนี้ เดี๋ยวจะไม่ทันเอา หาข้าวหาน้ำให้มันกินด้วยล่ะ เติมสีเหลืองซะหน่อย เอาสีชมพูด้วยดีกว่า เจ้าหนูปุกปุยต้องชอบสีชมพูแน่เลย เอ๊ะ หรือว่าเจ้าหนูปุกปุยจะชอบสีเขียวอีก ใส่สีเขียวเข้าไปอีก ว้าว เสร็จแล้ว เจ้าหนูปุกปุยต้องชอบบ้านใหม่หลังนี้แน่นอน อีอี <laughs> ฮะ เจ้าหนูปุกปุย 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 ปุกปุย ปุกปุยอยู่ไหน เจ้าหนูปุกปุย เฮ้ย อยู่ไหนเนี่ย เจ้าหนูปุกปุย ปุกปุย ปุกปุยจ๋า มานี่มา อยู่ไหนอ่ะ เจ้าหนูปุกปุย ปุกปุย ปุกปุยจ๋า มานี่มา อยู่ไหนอ่ะ เจ้าหนูปุกปุย ปุกปุย ปุกปุยจ๋า มานี่มา อยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนเนาะ อยู่ไหนอ่ะ โอ้ไม่ ไม่นะไม่นะไม่นะนี่เราเหยียบเจ้าปุกปุยหรือเปล่าเนี่ย โอ๊ยทำไงดีทำไงดีโอ๊ยตายแล้วตายแล้ว โอ๊ยฉันไม่น่าเลยเราทำอะไรลงไปเนี่ย โอ๊ย โอ้ไม่ เจ้าหนูปุกปุยเจ้าหนูปุกปุย โอ๊ยอย่าตายนะ โอ๊ย โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ เร็วๆนี้ค่ะ
A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it, dropped it, I dropped it, and on.